สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมตัวเลขนะครับกริชนะครับกริชพญานาคราชนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เองที่ผมตามที่ผมสอบถามมานะครับ ท่านบอกว่ากริชเล่มนี้นะครับ มีคนไปเจอมาจากกลางป่านะครับ เสียบอยู่ที่โขดหินนะครับ อยู่ที่ป่าไม้นะครับ แล้วก็ทางเจ้าตัว นั้นไปหาเห็ดนะครับ ไปหาเห็ดแล้วก็ได้มานะครับ แล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะนอนได้ แล้วกลางคืนก็ฝันนะครับ ฝันคล้ายๆว่ามีผู้หญิงลืมนอนเป็นกระวนกระวายนะครับ เป็นรุ่มร้อนในหัวใจนะครับ บอกว่าเหมือนฝันมีผู้หญิงมานะครับ แล้วก็อาจจะเชื่อว่ากริชเจ้าของกริชเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ น่าจะเป็นคนโบราณสมัยโบราณเจ้าของกริชน่าจะเป็นผู้หญิง แต่ทีนี้ก็นอนไม่ได้ ก็เลยนำมาถวายนะครับ ถวายให้กับทางพระอาจารย์นะครับ วันนี้นะครับ ได้มีการทำพิธีเรียบร้อยนะครับทำพิธีเรียบร้อยสำหรับตัวเลขนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับกริชโบราณสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ ผมซื้อผมลุ้นแนะนำนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับนำไปซื้อนำไปลุ้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จนะครับ เราก็ไปชมกันนะครับ ย้ำนะครับตัวเลขที่เห็นนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ทุกท่านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เราลองไปดูกันนะครับ หลังจากทำพิธีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขันน้ำมนต์นะครับ หรือจะเป็นเลขธูปเสียงทาย นั้นได้ตัวไหนเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ หลังจากทำพิธีนะครับทำพิธีเสร็จนะครับ มีน้ำมะพร้าวก็มีนะครับ น้ำมะพร้าวนี่กริชโบราณนะครับ มีการขันห้านะครับทำขันห้ามานะครับ มาบูชากริชนะครับ ขันห้านะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับธูปเสียงทายนะครับธูปเสียงทายตัวเลขก็ตัวนี้นะครับ ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ678นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ6 687นะครับ เป็นเลขเรียงนะครับ687หรือจะ7 7887 6886นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะโชคดีนะครับ ชัดเจนนะครับ สำหรับ มาทางขันน้ำมนต์เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เห็นเป็นตัวไหนผมก็มองดูก็เหมือน7เหมือน7เหมือน8บางคนก็เห็นเป็น53อะไรประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับลองดู นะครับแล้วก็ดูธูปเสียงทายนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องขออภัยนะครับมือก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ6 8 7 6 8 7นะครับสำหรับเลข ธูปเสียงทายนะครับกริชโบราณนะครับ จุดธูปเมื่อวานจุดธูปเมื่อวานได้
ไปที่นี่
อาจารย์เพิ่นเอาเพิ่นได้6 6 6 8 7
6 8 7
6 8 7
9
6 8 7 9 8 7นี่วะ
อืมกลับหัวกลับหาง
นี่นะ 6 8 7
ครับ
9 8 7มันกลับกันเอาตัวนี้
อืม ครับผม
9 8 7
9กับ6ตัวเดียวกัน
9กับ6ตัวเดียวกัน
ผมว่าไม่ถูก
งวดนี้พ่อค้ามักตัวใดให้ผมถามได้บ่มักตัวใด
มักแปดแปด
ฮะ
มักแปด
มัก8
อืม พอมันนั่นมันจะมักแปดมักแปดเหรอที่ว่าแปดยัง
เป็น 8มาวะติ
น่าจะบ่รู้ว่าเพราะว่ามัน
เลขดังให้ผมถามเนี่ยเลขดังเขางวดนี้เขาดังตัวใด
มี89 89 59ตัวกลับพร้อมเลยนี่89 98
89 89 98 59 95
ครับผม5335แม่น้ำหนึ่ง
อ๋อ5335มีบ่ตอนนี้บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีเลยครับหมดเลย
บ่มีเลยถึงถามหาได้ก็บ่มีเนาะ
แม่นครับ
เอานี่ ในหมู่บ้านเลขธูปนะครับเลขธูปจุดได้687เอา987แล้วกันวัยรุ่น6 ล้านอยู่เรื่องใดบ่ค่ะถือเดี๋ยวสิได้นำหาถือ
อืมขยักครับ ขยัก
<laughs> โอ้อยู่พยัคฆ์นั่นบ่
ครับ
อ๋อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน
อืม
ตาชอบตัวไหนเลขงวดนี้
ยังไม่ได้ดูเลย
นี่
ไปชื่อไอ้0 024
024
เออ
เอาคือว่าชอบ024เนี่ยฮะ
<laughs> เนี่ยถามตาอะไรก็ว่ากันตัวเนาะ
โอ้ชอบ
อันนี้ 0 043
024เลขกันนะตัวนั้น เลข
เลขโรงว่าเลขคนตายเลขโทรทัศน์เลขเขา
เลข โทรทัศน์กระดูกหยังนะ
กระดูกเลขออโกระดูก
เขาเป็นแม่พิมพ์เขาตีไว้เพราะว่า อาโคดหยังนั่นล่ะ
มีบอกกระดูก
ที่ออกข่าว
บ่มีเนาะ
อ๋อ 0
มันจะมี02 04
อืม
3ตัวมันจะเรียงกัน024
024
อ๋อ0204
ครับกับ024น่ะมันขนาดไปเผากระดูกไปเผาคนนะ
อ๋อ
กระดูกเก็บได้จังซี้เขาเอามา
อ๋อ กระดูกเขามาแต่ไสกระดูกเขามาแต่ไสผมบ่ได้เบิ่งข่าว
แต่ว่าเขาเผานะเขาเผาคนมันบ่เขาญาติเขาล่ะแต่เวลาเก็บกระดูก
อืม
เขาเคลียร์หากระดูกใส่โบสถ์ใส่หยังน่ะนะ
อ๋อ
เวลาไปเจอ บาร์โคดนี่นะมันเป็นสีขาวๆคือกระดูกนี่เขาตรวจสอบยาคาไว้ว่าเมียมนี่สร้างมาใหม่บ่มี
ครับ
อิฐบล็อกอิหยังบ่มีกาบ่มีหยังเลย
อ
กระดูกืล้วนๆเลยนะแต่ว่ามันคือมีอันนี้ได้แปลกนะเลย
ม ครับ
เขาออกมา ข่าว
024ว่าติ
มันมีข้างบนมี0204แล้วก็ข้างล่างมันสิเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็024บาร์โคดประมาณนั้นล่ะ
ครับ
เขา วิเคราะห์ว่าเป็นกระดูกหรือเป็นหยัง
อ่ะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะครับเนี่ยผมถ่ายไปก่อนเปิดจับถือโดยบอกรางวัลที่หนึ่งแต่ผมว่าผมจับถือแล้วล่ะครับรางวัลที่หนึ่งนี่849987รางวัลที่หนึ่ง